ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ รายการที่พาคุณผู้ชมไปดูสิ่งของสุดว้าว พูดคุยกับเรื่องราวสุดพิเศษ และพาไปทานอาหารสุดอร่อยรูปแบบใหม่ ในสไตล์ต่างๆ ซึ่งวันนี้ขอพาคุณผู้ชมบุกสตูดิโอเจ้าแม่แห่งวงการแต่งหน้า ที่มีผู้ติดตามเกือบ สอง ล้านคน
เอางี้เท่าไหร่เลยทำออฟฟิศเนี้ยที่บอกเปลืองเงินกว่าเดิม
ก็ก็อยู่ที่แบบหลักล้านนิดหน่อย
โอ้อ้าว
งั้นถามได้ไหมทั้งห้องเนี้ยให้ประเมินราคาเนี่ย
ครับ
โห
เท่าไหร่รู้ไหม
หนูว่าเคยนับคร่าวๆ หนูว่ามีประมาณแบบห้าหกแสนนะ
โอ้ย
และไปต่อร้านลับที่ไม่มีแม้แต่เมนูและราคา เพียงกำเงินมาเราเสิร์ฟความอร่อยให้กับคุณ
เปิดมาแรกๆอ่ะขายเสื้อผ้าไม่ได้มีอาหารเลย เราก็เลยเพิ่มมาวันละเมนูบ้างอะไรบ้าง อันนี้เป็นสลัด signature ก็จะเป็นน้ำแบบพริกย่างกระเทียมย่าง
น้ำสลัดแบบดีมากนะคะหอมมากอร่อยมากน้ำสลัดแม่หอมมาก
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปบุกอาณาจักรสะบัดแปรง Makeover กับสองพิธีกรคู่หูพี่แบมพี่เชียร์กันได้เลยครับ กับช่วงคุยติดโบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ
ติดเบอร์นี่อยู่กับเราสองคนนะฮะแบมแล้วก็พี่เชียร์
ถูกต้องค่ะ
เช่นเคยเราก็จะมาเจอกับทั้งคนเจ๋งๆมาพูดคุยเรื่องราวที่ไม่ธรรมดานะฮะแล้วก็อาหารอร่อยๆไปเช็คอินให้หมดเลย
เนาะ อ๋อ ใช่แล้วตอนนี้เรื่องราวของที่อยู่ด้านหลังเรานี้น่าสนใจที่สุดเลยนะคะ
จะสนใจหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวดูภารกิจไหม
ภารกิจมาเลย
มาฮะ
มาค่ะ
ภารกิจจากดาวนี่ครับพี่เชียร์
ครับ
ติดโบให้กับเจ้าแม่แห่งวงการแต่งหน้า
นี่
มีผู้ติดตามเกือบสองล้านคน
โอ้โหสุดปังวันนี้ไม่ใช่แบมธรรมดาแบมบี้พร้อมลุย
อืม แบมบี้พร้อมลุยเลยใช่ไหมคะ
ไปเลยลูก
มาฮ่า
ไปค่ะโอ้โห
ส่งมาก็เล่นนะ
นั่นเลยดิ
มา
อายุไหนอ้า
ไอ้ยะ
วลูกสาวสบายดีไหม
ไม่ใช่
แม่
อยู่นี่
หนูอยู่นี่พี่เชียร์สวัสดีค่ะพี่แบมสวัสดีค่
สวัสดีคร
เดี๋ยวเดี๋ยวัอามานี่มานี่มา
บ
ะ
นี่เฮ้ยแต่บอกต้องบอกว่าเธอคนนี้นะแบมคือแบบเราเจอกันมาเนอะคือ
ค่ะ
อืม
นอกจากความสวยนะคือเติบโตเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เจอคือแบบเป็นเป็นบ้าน
อืม
ใช่
เก่าใช่ไหมลูก
ต้องบอกว่าพี่เชียร์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งหนึ่งแรงสนับสนุนที่ทำให้
อืม
อ่า
นะมีทุกวันนี้พอพี่เชียร์มาไลฟ์กันนะตั้งแต่แบบยุคแรกๆของการทำช่องสะบัดแปรงเลย
บุย
นี่คนดูเยอะมาก
จริงปะเนี่ย
ใช
แล้วพี่
่
คือ
เชียร์ก็มาแจม
อ่า
อ๋อ
นั่นแหละคือที่มาของวลีฮิตคืออะไรปังมากพี่นัท
ปังมากพี่นา
นี่
ปังมากพี่นา
นี่
ตอนแรกอะคำนี้หนูไม่คิดว่ามันจะฮิตเลยใช่ปะเพราะว่าเวลาหนูไลฟ์สดแต่งหน้า
เออ
มันก็จะมีช่วง
ค่ะ
dead air
อืมอืม
อืม
ผู้ช่วยหนูเขาก็จะแบบไม่มีอะไรพูดเขาก็จะพูดอวยๆเนาะ
อ่า
ปังมากพี่นัท
เออ
ไปมา เอฟ ซี ติดหู
ใช่
ก็เอาไปพูดกับทุกอย่าง
ค่ะ
เช่นเวลาเรากินอาหารอร่อยมาก เอฟซี
เออ
ก็พูดว่าปังมากพี่นัทไป
เออ
เออ
ได้ผู้ชายเลิศๆ เอฟซี
เออ
ก็พูดว่า ปังมากพี่นา
ปังมากพี่นัทงั้นทุกอย่างก็ปังมากพี่นัทหมด
แต่ปังจริง
ใช่
เออ
ค่ะ
นี่วันนี้ขอลุยอาณาจักรใหม่ของน้องหน่อยละกัน
ดี
ได้เลยค่ะ
เพราะเห็นบอกว่ามีมุมเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นสถานที่ทำงานของหนูด้วย
ใช่ก็วัน
เนาะ
ใช่ปะ
นี้ถือโอกาสให้พี่ๆมาแบบทัวร์ออฟฟิศหนูละกันเป็นสตูดิโอ
เออ
ดี
เล็กๆที่เบื้องหลังช่องของหนูว่าแบบถ่ายงานตรงไหนยังไงบ้าง
ค่ะ ใช่ไหมเออ
โหแล้วคือถ้าใครติดตามก็จะเห็นอยู่ว่าอือหือคือแต่ละลุคแต่ละแบบ
ใช่
คือสุดแบบจัดเต็มมากอ่ะ
สุดจัด
เออ
นี่เอาจริงๆนะพูดถึงวันนี้สตูนี้หน่อย
อืม
ทำมากี่ปีนัด
เนี่ยค่ะกำลังจะปีนิดๆใช่ฮะ
ค่ะ
อืม
เพิ่งย้ายมาแต่ว่าเลือกที่เนี่ยเพราะว่าใกล้บ้านห่างจากบ้านนาทีเดียว
เอาบ้านอยู่ตรงนี้เลย
อ่ะฮะ
ใช่เพราะว่าด้วยอาชีพยูทูบเบอร์เนาะก็จะต้องเช่าสตูดิโอถ่ายไปเรื่อยๆพี่เชียร์พี่แบมแล้วมัน
ค่ะ อ่า
อืม
เหมือนแบบเปลืองค่าใช้จ่ายก็เลยตัดสินใจว่า
เข้าใจได้
เฮ้ยทำไมเราไม่ทำของตัวเองวะอะไรเงี้ย
อ๋
อืมอืม
อืม
อ่า
อ
ใช่ปรากฏว่าทำออฟฟิศของตัวเอง
อ่าตรงตรงนี้เลย
ค่ะ
อ้าวเปลืองเงินกว่าเดิม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมเป็นงั้นล่ะ
เอางี้เท่าไหร่เลยทำออฟฟิศเนี้ยที่บอกเปลืองเงินกว่าเดิม
ก็ก็อยู่ที่แบบหลักล้าน ถ้าใครอยากทำสตูอะทำตามไม่เพราะนะใช้งบไปแบบประหยัดมากก็คือแค่เกือบเกือบสองล้านเองแต่ได้เจ็ดมุม
เฮ้ย
นี่คือถือว่าถือว่าคุ้มแล้วใช่ไหมคือด้วยความที่ไม่มีความรู้เรื่องทำสตูไงเจ็ด
ใช่
อ่า
มุมแล้วสองล้านนี่คือแบบราคาดีนะถูกไหม
เฮ้ยเยอะนะ
อ๋อปะไปเช่าข้างนอกคุ้มกว่า
ไงเดี๋ยวก่อนโอ้ยอุตส่าห์ชงมาให้
จะดีอยู่แล้ว ไปดูเลยดีกว่า
บุกไปดูไป
ไปคร
ไปั
บ
ปังมากพี่นัท
ยัง
นี่มุมแรก
ทาด
วาร์ปมา
เฮ้ยตรงนี้คือ
า พระจันทร์ไหม
พระอาจารย์เลย
หนูก็ยกพระจันทร์มาเลย
เอา
เออ
เอาไว้ไหว้พระจันทร์เลย
ขนาดนั้นเลยซึ่งคือมันนั่งทอล์กตรงนี้
ใช่
เนี่ย
ได้
จริง
ลองแอป
อย่างเงี้ยเหรอ
เหรอ
นั่งไหมเราลองแอปนั่งไหมเออ
อ่ะสมมติสมมติอันนี้คือ
สมมติเรา talk สินค้าได้เลย
มุมแรกด้านบนตรงนี้
เออ
ใช
อ่างั้นแล้วมุมที่สองต้องไปอยู่อีกชั้นหนึ่งไหมฮะ
่ ไม่ไม่อยู่ชั้นเนี้ยแหละพี่แบม เดี๋ยวเราบิดนิดเดียวเจอเลยแต่มุมเนี้ยหนูออกแบบมาเพราะหนูไปร้านวูฟ
เจอเลยเหรอ
เออใช่
ว่าแล้ว
อืมไปปุ๊บกูชอบมาก
เหมือนอยู่
แล้วพอคุย interior ปุ๊บบอกอุ้ยหนูอยากได้เลยเป็นพระจันทร์มาเป็นลูกกันเลย เขาบอกงบมาปุ๊บหนูบอกว่าเอางั้นเอาแบน
อ่ะ
จริงป่ะจริงป่ะ
ๆ ใช่เพราะว่า
ลูกลูกลูกนั้นในร้านวูแพงเหรอ
แพงถ้าเราทำมันแพงแล้วมันก็กินพื้นที่ด้วยไงคะ
เออเออใช่ใช่ใช่
อ่า
แล้วพอได้พื้นที่นะจำกัดปุ๊บ แล้วเวลาในกล้องอ่ะ ยังไงมันก็ไม่ต่างกันเท่า
เห็นเป็นสองมิติ
ใช่ไหมเพราะว่า
ไหร่
อยู่แล้ว
อันเนี้ยมันก็ดูมีมิติแล้วไง
ใช
ใช่
<laughs>
่
แต่อะไรที่มีมิติดีทั้งนั้นค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งมีมิติครับถูกต้อง
ใช่แล้วค่ะแอบบอกได้ไหมงบเนี่ยจากที่เขาบอกมาตอนแรกแล้วมันประหยัดไปเท่าไหร่
คือตอนแรกพระจันทร์ไอ้เป็นลูกอ่ะจะหลายแสนมาก
อืม
อืม
ไปมาอันนี้ปุ๊บเหลือสามหมื่น
เฮ้ย
โอ้โห
ถ้าเอาแบนๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จากหลายแสนเหลือสามหมื่น
ใช่
หนูทำยังไงเนี่ยลูก
หนูก็พยายามประหยัดใดๆ
เก่งอ่ะ
แบบเราคิด แล้วคือ material ตรงเนี้ยค่ะ มันเป็นพลาสติกแบบง่าย ๆเลยแต่
อ่า
อ่า
ด้วยความที่พอมันเป็น prop ถ่ายรายการ เราไม่จำเป็นต้อง มันไม่จำเป็นต้องดี พี่เชียร์
ไม่จำเป็นต้องจริงมันต้องทนขนาดนั้น
อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่พิงโกจริงนะคะ
อะไรนี่คือ
เอาไม้แล้วก็เอาสติกเกอร์มา wrap นะคะ
เฮ้ยเธอเก่งไปเปล่าวะเดี๋ยวก่อน
เห็นไหม
ตอนแรกอาจจะนึกว่าเขาเรียกว่าแบบเป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมอะไรอย่างงี้ป่ะไม่ใช่
เออไม่
เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะแพงเนาะ
เอาเอาสติกเกอร์มา wrap ใช
สติ๊กเกอร์มา wrap อ่
่
เก่งอ่ะ
อืม
า
เฮ้ยเก๋มากแล้วเมื่อกี้
ทุกอย่างปลอมหมดเลยตัวหนูด้วย
เฮ้ย
นึกออกปะ
ปลอมเนี่ยเจ้าของช่องเจ้าของที่เดี๋ยวก่อน
แต่ความสวยและความรักของเธอมีอยู่จริง
นะฮะ นี
เอ
นี่
่ต้อง
อ
นะ
ให้อย่างงี้
เมื่อกี้บอกดิฉันว่าตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่งละ
นี่ อะเหยียบไปอีกนิดนึงไปอีก
เราย้ายเลยไหม
ใช่ปะ
มุมหนึ่ง
ย้ายเลยนะ
ตรงนี้หรูๆอยู่นะ
ย้ายสดๆกันตอนนี้เลย
เออเปลี่ยนเปลี่ยน feel อย่างนี้เลยเหรอ๊
ย้ายปุ บ
พาไปภูเก็ตเลยเหรอ
ฟับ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 
อันนี้เป็นอย่างนี้เลยไหมเป็นแบบเป็น chill แบบ tropical แล้วเป็นแบบอ่า
อ่า
วันไหนถ่ายรายการแบบ chill ๆแบบ skincare ใสๆยามเช้ามุมนี้
อ่า เนอะเนอะเนอะพอนี่ดูแบบเหมือนเจอแดด
เออ
อ่า
ลำไรลำไร
เดี๋ยวเราก็ทำแดดหลอกมาปุ๊บได้เลยอีกมุมหนึ่ง
แดดยังทำหลอกอีกเหรอ
หลอกบอกปลอมหมดเลย หน้าเราปลอมทุกอย่างต้องปลอมหมด
เออ
เออชอบอันนี้อีกป่ะ
อีกมุมหนึ่ง
อันนี้อันนี้เป็นมุมที่หนูจะเอาไว้ทำรายการสัมภาษณ์
เออ
คือหนูจะมีรายการชื่อว่าไหนเล่าซีอันไหนแม่
ไหนเล่าสิ
ไหนเล่า
ทำมันจะมีไหนเล่าซีแล้วโทรมาอย่างงี้หนึ่งสองสาม
ไหน
ไหน
ไหนเล่า
เล่าสิ
เล่าสิ
ซี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้อยู่นะเราเนี่ย
เอาเหรอจริงป่ะ
จริงลูก
นี่ฝืนมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาตัวแม่อยู่ละ
ตัวแม่นะ
แบมบี้อ่ะแบมบี้
เออแบบบี้นะอ๋อ
อ๋อ
แบบบีค่ะไหนเล่าสิแบบบีค่ะไหนเล่าสิ
อ๋อ
อืม
คือตอนนี้มันก็เป็นมุมรายการที่หนูแบบว่าให้คนโทรเข้ามาปรึกษาปัญหาใช่
อ่ะฮะ
ไว้มีโอกาสเชิญพี่ๆมาแบบเป็นแขกรับ
อ่า โอ้ย
ว้ายยินดีครับผม
เชิญ
อ่ะมาต่อกันที่มุมนี้เดี๋ยวนะพี่เชียร์เห็นเข้าไปอิสราเอลมาล่าสุดเนี่ย
ฮะ
สรุปคือถ่ายแค่ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ อันนั้นไปจริงแต่อันนี้อันนี้จำลองมานิดหน่อย
อ๋อ
มุมนี้เอาไว้ทำไมไหมเวลาใครเครียดมีโชว์อภิเชียร์โชว์หนึ่งเพลง
อ๋อ
ห้าสี่สามสอง
ไป เออตื่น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 
เอ อ
ตึงตึง
ตื่นตื่น
เออ
ตึงตึงตึงไปละ
เออ เออเห็นไหมไงธรรมดาที่ไหน
ต่อสิต่อต่อต่อตึง
แหมผมอาจจะไม่ถนัดเรื่องเต้นเท่าไหร่นะฮะ
เออ ตื่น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 เออ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่ไอ้พวกกิ๊กก๊อกทั้งหลาย ดูแม่นี่
ไว้
ไปหลบไปดูแม่นี่
ดูแม่ครับผม
เอ
เออเออ
อเออเออ
เออ
เดี๋ยวนะ โทษนะ เซ็นเซอร์เหนื่อยแล้วตอนนี้เซ็นเซอร์ต้องเบลอขึ้นเบลอลงอยู่อย่างนี้ด้วย เฮ้ยแต่ว่ามุมนี้มันดูดีมากเลยนะ
พี่เชียร์จะบอกว่าเวลาห่างจริงค่ะเราจะนั่งโต๊ะแต่งหน้าครึ่งตัวตรงนี้กราเดียนแสงตรงนี้ออกแบบมาหมดแล้วว่าแบบถ้าอยู่ตรงนี้มันจะแบบพอดีแล้วสวยเลย
อ่ะ สวย อ๋อ
มุมเนี้ย skincare ลงปุ๊บอุ้ยคุณนัทผิวดีมาก
จริงป่ะ drop challenge
แล้วก็ บิดไปนิดเดียวค่ะฝั่งนั้นก็จะเป็น
อืม
อ่ะเราไปกัน
ลิมโบ
ลิมโบละใช่อันนี้ก็เป็น
ต่อ
เนี่ย
หนึ่งมุมจำเป็นสำหรับสตูดิโอเนาะ
ใช่จำเป็นมากเฮ้ยทำไมเธอใช้พื้นที่คุ้มขนาดนี้เนี่ย
ใช่ คุ้มไหมแม่
คุ้มมาก
เก่งอ่ะ
งั้นเดี๋ยวไปดูชั้นบนไหมแม่
อ๋อ มีอีกนะ
มีต่อ
คือด้วยความที่ชื่อช่องว่าสะบัดแปรง
อ่ะ
เราก็เลยต้องมีมุมสำหรับประจำช่องหนูนิดนึง
อ่า
อ่
เอ
อ่ะแปลแป
อ
า
ลสะบัดแปรง
ไปครับ ทาดา
นี่
นี่ค่ะแม่
นี่เลยเป็นการแบบเขาเรียกว่า represent ตัวเองสุดๆนี่นะ
ใช่อันนี้คือเอาไม้กวาดมาตัด
เดี๋ยวก่อนไม่กวาดเลย
ใช่ ก็เนี่ย เนี่ยยามว่างก็จะกวาด
ใช่
ไม่กวาดใหญ่มาก
มันเป็นการจำลองแบบว่า
เออ
พวก makeup ให้มันขยายใหญ่ขึ้น
อ่
เออ
แล้วหนูก็เนี่ยอย่างอันนี้ก็คือลิปสติกอะไรอย่างเงี้ยแม่
า นี
เดี๋ยวซึ่งอัน่นี้คือ
อ่า
location ประจำช่อง
ใช่ค่ะ
ที่เป็นสะบัดแปรง makeover
ใช่ใด
เราเราเรื่องคลิป makeover นะเหมือนที่บอกตอนล่างคือแบบเฮ้ยพี่นัทเอาไอเดียมาจากไหนอ่ะคือบางทีแบบนอกโลกหรือแบบว่าเป็นอวตารหรือเป็นแบบแล้วแต่งใช้เวลาแต่งนานมาก
ๆเออ
เออ
คือมันเริ่มจากมันมีช่วงหนึ่งที่หนูก็แต่งบ่อยๆแล้วมันก็เริ่มตันมันก็มีคอมเมนต์ลบๆมาแบบเท้าแบบเนี่ยแต่งแต่เดิมๆแต่งอันนี้ไม่ได้ละสิอะไรเงี้ยตอนแรกก็ทำได้มันมันก็จะเละๆหน่อย
อ่า ตอนแรกๆเลยอ่ะ อ่า
เออ
เพราะมัน
อ่า
เออเออเออ
ยากมันไม่ได้แค่แต่งสวยงามแล้วมัน beyond ไปเป็นแบบงานศิลปะอะไรเงี้ยแต่พอเราทำบ่อยๆปุ๊บปรากฏว่านอกจากทำได้คือมันทะลุความสามารถตัวเองไปใช่ไหมมันก็จะเปิดคอนเทนต์ใหม่ๆเกิดขึ้น
เออ ค่ะ อ่
มันก็เลย
เออ
า
ทำให้หนูแบบยังอยู่ตรงนี้ได้
อ่า
ซึ่งอันนี้คือความเป็นยูทูบเบอร์จริงๆนะคือปรับไป
ใช่
จริง
เรื่อยแล้วก็
จริง
คิดนอกกรอบแล้วก็สนุกไปกับมันอ่ะ
ถูกต้อง เนี่ย
เนี่ยนะ
คลังสมบัติของเธอ
เฮ้ย
ล้ำค่ามาก
แล้วบอกเลยว่าเป็นคำสมบัติที่โจรขึ้นบ้านปุ๊บไม่รู้จะเอาไปทำไม <laughs> คือบ้านอื่นเนี่ยไปเจอนาฬิกาเจอเพชรอะโดนหมด
เออ เออ
จะมามาปล้นเนี่ยอย่าปล้นบ้านกระเทยเพราะไม่ได้อะไรเลย
เซ็งมาแล้วเซ็ง
คือเจอแต่วิกแล้วชุดก็ใหญ่มากไม่รู้จะเอาไปยังไง
มันจะแบกอะไรยังไง
เออ
แต่เห็นอย่างเงี้ยมูลค่ารวมๆคือเยอะมากนะพี่
เฮ้ยแต่ เออ
จริงเพราะว่ายิ่งถ้าผมแท้ๆนะ
ใช่ ค่ะ
คือมันไม่ดูอันแต่ละอันอะมันไม่ใช่แบบงานปกติธรรมดาแบม
เออ
เออ
ค่ะ
เนาะ
เนี่ยแต่ละอันไม่ธรรมดา
ซึ่ง
ไหน
แม่เห็นวางอย่างนี้มันเฉยๆใช่ปะพร้อมยัง
โอ้
หนึ่งสองไป
นี่
ลาพันเซล
เราเซลนี่ไง
ลาพันเซลเหรอเราเออเปิดหน้าต่าง
เปิดหน้าต่างรอไปนะ
นี่
คุณโจรอยากขึ้นมาใช่ไหมคะเดี๋ยวช่วยค่ะ
เออ
ดูดิโอ้โหเลิศมาก
อย่าบอกนี่ผมแท้
ไม่ ไม่แพ้อันอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอันที่แบบเพิ่งทำมา
ไม่ไหว โอ้
create มา
อ๋อ
โ
ใช
แต่งไปยังแต่
ห
่
งไปยังลุคนี้แต่งไปยังแต่งไปแล้วใช่ไหม
ใส่ไปแล้วค่ะตอนต้อนรับปีเสือ
แล้ว
อ๋อ
อ่า
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันสวยหลายอันมากขออันที่แบบ proudly present ที่สุดสิสักหนึ่งได้ไหมสักหนึ่ง
โอ้โห ก็อาจจะเป็นอันนี้
ยังไง
เพราะว่าอันอันนี้เป็นเพิ่งแต่ง
จีนจีนไหมอันนี้
เพิ่งแต่งตรุษจีนที่ผ่านม
อ๋
อ๋
า
อ
อ
ใช่แล้วคือมันมันค่อนข้างหนักมาก
ผมจริง ปะ
อันนี้เป็นไหมค่ะ
นี่ใหม่เหรอใหม่ดีมากเลยนะ
แต่ว่าช่างเก่งมากใช่แล้วก็อย่างอันเนี้ยทำมาก็คงจะใส่ได้แค่ครั้งเดียว
อืมเห็นบอกว่าบางอันมีเรื่องราวจริงด้วยนะ
เออไหน
อ่า
ยังไง
มีมีอันนึงเป็นผมแท้ แล้วปรากฏว่าวันนั้นที่หนูใส่อ่ะ มันเริ่มมีความรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยมันมีอะไรแบบ ตึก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 อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เออแล้วตอนแรกเราก็แบบเอาไงดีทำใจดีสู้เสือ นะปะแต่ว่ามันเริ่มแบบหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายเราก็เลยหันไปดู
อ่า
วิกเกี่ยวกับตะขอข้างหลังวิกเกี่ยวกับตะขอข้างหลัง
โอ๊ยโอ๊ย
นึกว่าเรื่องผีเรื่องลี้ลับอะไรอย่างนี้
ผีเจอกระเทยผีกลับบ้านค่ะ
ผีบอกว่าไม่เอาอะเหนื่อย
ผีบอกไม่เอาแล้วเออ
มันไม่รู้สึกอะไรเลย งั้นถามได้ไหมทั้งห้องเนี้ย
อ่ะ ครับ
ให้ประเมินราคาเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหม
โห หนูเคยนับคร่าวๆหนูว่ามีประมาณแบบห้าหกแสนนะวิกอะ
อุ้ยอ่ะนี่แหละคลังสมบัติของเธอแต
ครับผม่
เมื่อกี้บอกไปแล้วกว่าจะมาเป็นนักสะบัดแปรงที่แบบโด่งดัง
อืม ปัง
ปังขนาดนี้นะคะคุณพี่เรื่องราวเขาเยอะอยู่นะ
อืม เรื่องราวเขาเยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าได้ฟังได้ติดตามแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจไปพร้อมๆกันเลยนะฮะติดตามช่วงหน้าครับ
เออ
ช่วงหน้าไปพูดคุยมุมมองดีๆกับความสำเร็จในรูปแบบของคุณนัทนิสามณี
เชื่อไหมหนูเคยพูดตึงตอนไหนว่าโอ๊ยถ้าเราเป็นผู้ชายเราอาจจะไม่ปังเท่านี้หรือถ้าเราเป็นเกิดมาเป็นผู้หญิงแท้ๆเลยนะอาจจะไม่เลิศเท่านี้แต่พอนะยอมรับความเป็น แอล จี บี ที คิว หรือเป็นกระเทยของนัทได้อะเราก็ตรงนี้มาเป็นจุดยืนมาใช้
ติดตามกันต่อช่วงหน้าครับ